ผอ.วิทยาลัยพละนะครับว่าผอ.ผมขอ ไม่เรียนได้ไหมอยากเล่นกีฬาอย่างเดียว
อืม
นะครับถึงบอกว่า แต่ว่าต้องเป็นนักกีฬาของสถาบันก่อนนะ ต้องแข่งสถาบันก่อนถ้าได้เหรียญทองสถาบันเนี่ยผอ.ก็จะให้เราเล่นกีฬาโดยอาจจะไม่ได้เรียนนะครับอันนี้ที่เรา มีความตั้งใจว่า คืออยากให้จบเพราะผมเรียนช้านะครับเรียนช้ากว่าเพื่อนตอนนั้นเรียนพละเนี่ยผมอายุ28 ปีแล้วนะครับเพราะว่า ผมเรียนจบกศน นะครับม.6 จบกศนแล้วก็ ไปต่อพละยะลาปริญญาตรีนะครับแล้วก็จบพละไปต่อโทที่มอ.
อืม
จบศึกษาศาสตร์พัฒนาชุมชน3 ปีครึ่งนะครับก็ อันนั้นเป็นแรงบันดาลผมว่าที่เราเป็นเด็กที่ค่อนข้างเกเรนะครับพอได้เล่นกีฬาเนี่ยเรามีการต่อรองกับผอ.ว่า อยากเล่นกีฬาอย่างเดียวเพราะว่าเรียนไม่รู้เรื่องเพราะว่า ผมเข้าใจว่าเรียนพละเนี่ยเล่นบอลวอลเลย์อย่างเงี้ย
อืม
แต่จริงแล้วมันมีวิชาอังกฤษด้วยสถิติด้วยซึ่งเรา ไม่เข้าใจผมน้ำตาไหลเลยก็บอกเพราะว่า ผมเรียนไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ระบบการเรียนหนังสืออย่างนี้เลย
ครับ
แกบอกไม่เป็นไร มาอยู่ผอ.เดี๋ยวผมสอนให้
ครับ
แกก็สอนผมท่องอะไรเนี่ยภาษาอังกฤษอะไรเนี่ยอะไรให้ผม
อาจารย์คนไหนครับที่ดูแลที่เป็นโค้ชให้ไว้
เอาผมที่เป็นโค้ชแรกๆผมก็เป็นอาจารย์วิสุดา แกเป็นอาจารย์ผู้หญิงนะอาจารย์ผู้หญิงรุ่นน้องผมอีกอายุรุ่นน้องผมอีกแต่ว่า แกก็ให้เขาว่า เหมือนเราเป็นพี่คนหนึ่งนะครับแกก็ให้เกียรติเราแล้วก็ผมก็ซ้อมหนักกับเพื่อนนะครับจากที่เรานัดเราซ้อม5 โมงเย็นผมจะไป4 โมงผมจะวิ่งก่อน เพราะผมถือว่าอะไรถ้าไปก่อนได้เปรียบ นะครับถือว่าอะไรไปก่อนไม่ผมถือว่า ผมวิ่งก่อนถ้าฝนตกเนี่ยผมจะใส่เสื้อฝนวิ่งก่อน นะครับวิ่งก่อนแล้วก็เราจะรอบเป้าที่มีอยู่ในสนาม
อืม
ให้กระโดดเชือกนะครับแล้วก็ เขาเห็นผม คล้ายๆว่าบ้ากำลังนะ
อืม
เขาเลยเรียกฉายาว่าไอ้ยักษ์ นะครับผมพละถ้ารุ่น6พละเนี่ยถ้าเรียกว่าไอ้ยักษ์เนี่ยก็คือผม
อืม อืม
เพราะเราบ้ากำลังฝนตก เวลาแข่งขันเนี่ยผมก็จะบอกน้องๆที่แข่งกับผมว่า น้องบายพี่เถอะ เพราะว่า เรามีแรงแบบว่ากลัวเขาเจ็บไงกลัวเขาเจ็บเขาบอกไม่เป็นไรพี่สู้ก็ เราชนะก็ชนะมาเรื่อยๆก็ มีอาจารย์ขวัญชัยมอครับ
อืม
อาจารย์ขวัญชัยนศักดิ์เนี่ยเห็นแววผมว่า บ้ากำลัง
อืม
แกให้ผมไปคัดทีมชาติไทย
โอ้
นะครับที่กรุงเทพเพราะฉะนั้นผมได้ไปเลี้ยง40 บาทถ้าจำไม่ผิด ก็ติดครับก็ติด ก็ได้เก็บตัวที่มอ จากนั้นสมาคมปัญจาประเทศไทยอยู่ที่มอ นะครับก็เก็บตัวที่มอแต่ว่าผมไม่ได้ไปซีเกมเพราะผมกลัวเครื่องบิน กลัวเครื่องบินนั่นเนี่ยเป็นข้อเสียของผมไม่ได้ไปผมเก็บตัวซีเกม4 ครั้ง ไม่ได้ไปสักครั้งเลยมีปีสุดท้ายที่หนังสือสมาคมไม้ผมคัด ที่มาเลเซีย ที่เมืองไอ KL ถูกไหม ผมคิดว่าผมได้ไปแน่นอนเลยเพราะว่าน่าจะไปรถทัวร์
อืม
แต่สุดท้ายไปเครื่องอีก ก็ไม่ได้ไปก็เลยไปสุดท้ายผมแข่งขันที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานที่กรุงเทพ นะครับก็เลยมีความตั้งใจว่า คือเมื่อก่อนอะ ผมไปกีฬาเนี่ยเราคัดซีเกมติดเนี่ย พอเขาจะมีต้องคัดบ่อยๆคือคล้ายๆว่าเขาจะเอา เด็กของเขา มาไปให้ได้ไง เขาต้องมาคัดเราตลอดเรารู้สึกว่าเราจะเอาเปรียบ คือเอานักมวยมาสู้เราเอานักกีฬาที่มันหนักๆเราขาเกือบหักเลยเพราะว่าเจอนักกีฬาที่หนักๆ ตอนนี้ผมมีแรงบันดาลว่า ผมจะสร้างกีฬา ผมเลยบอกตอนนั้นนายกเป็นนายทหารเป็นนายพลอาคมพลแพทย์ ผมบอกท่านนายก ผมจะกลับไปซ้อมเด็กๆมาสู้พวกที่โกงเนี่ยพวกที่เอาเปรียบผมเนี่ย ผมก็เลยได้ มาอยู่ที่โรงเรียนเทศบาล1ปี47นะครับ47ก็เลย เอาเด็กที่เกเร เด็กเทศบาล1เด็กเยาวโอกาส มีเด็กเกเรมากเลยนะครับแล้วก็มีเด็กสูบบุหรี่ด้วย ผมเลยดึงพวกนี้8 คนนะครับ มาเล่นกีฬาโดยการซ้อมร่างกายอย่างเดียวแล้วไม่มีท่าทาง ซ้อมร่างกายประมาณ4 เดือนขึ้นบันได กระโดดเชือกโขนเนี่ย จนแม่ของนักกีฬาบอกผมว่าไม่ให้ลูกเล่นแล้ว ผมถามทำไมก็แม่ ลูกขาไม่ออกกล้ามเนื้อขาใหญ่กล้ามใหญ่หมด แต่แม่เล่นผมบอกไม่เป็นไรร่างกายก็ไปแข่งที่กรุงเทพปีแรกเลย แล้วก็จะมีรู้สึกจะมีสอนอแอด้วยสอนออิสมาแอมามะเนี่ย ก็เป็นรุ่นแรกผมไปแข่งที่กรุงเทพ ก็ เราเป็นมัธยมแรกที่ไปแข่งระดับประชาชน นะครับทางสมาคมก็ทำหนังสือมาไม่เราแข่งเพราะว่าเป็นเด็กเยาวชน ผมก็เลยทำหนังสือฉบับหนึ่งว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยผมจะ รับผิดชอบเอง ก็เด็ก8 คนชนะทีมชาติไทยหมดเลย ฉะนั้นก็ออกหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าหนึ่งเลยว่าเด็กเยาวชนชนะทีมชาติไทย ก็ตอนนั้นผมอยู่เทศบาลเลยนะครับแล้วก็ท่านนายกวิทักษ์เนี่ย ก็เห็นความสำคัญแล้วว่าเราควรตั้งใจก็เลย จะมีช่วงนั้นจะมีเรื่องการบรรจุกรณีพิเศษนะครับ ก็ผมก็มีชื่อในนั้น ก็ได้บรรจุก็เลยทำกีฬานี้มาตลอด คือเราผมมองโอกาสว่า ผมเป็นนักกีฬาปัญจศีลัตเนี่ย ตอนที่เราแข่งมาทั้งหมด15 รุ่น นะครับผมก็แถว15 รุ่นเนี่ยเวลาท่านนายกสมาคมมาเนี่ยเขาถามชื่อนักมวย เขาถามชื่อคนนี้ว่าชื่อมวยอะไรนี่ก็บอกชื่อแก้วมรกตบ้าง สตาร์วอร์บ้างพอถึงผมนึงก็ถามว่าชื่อมวยชื่อนักเลงผมเป็นนักเลงครับ เขาก็เลยว่าเธอนี่พูดตรง ก็เลย เรารู้สึกว่า เราไม่ได้ มีความโฟกัสว่าเขาจะคุยกับเราเขามองว่าคนที่เป็นนักมวยที่ มีผลงานเนี่ยน่าจะเป็น จะคุยมากกว่าผมก็เลยมีความตั้งใจว่าเราจะทำไงให้เด็กไม่มีโอกาสอย่างเช่นเราเนี่ย ต้องมีโอกาสอย่างเรา ผมก็เลยสร้างนักกีฬามาเรื่อยๆเรื่อยๆพอเด็กไปแข่งชนะทีมชาติไทยมา ก็ทำตลอด ก็เด็กได้ถ้วยพระราชทาน ทุกปีแล้วก็มีการแห่ในปัตตานีมาก่อนนะครับ ก็ทำให้ผมรู้สึกว่า ตอนนั้นเงินเดือนผม 6,000 กว่าบาทไม่ได้กินสักบาทเลย ก็ให้เด็กหมดเลย นะครับก็รถยนต์ก็บริการเด็กหมดเลย ก็ทำเรื่อยๆก็ถึงปัจจุบันเนี่ยที่ภูมิใจสุดคือผมได้ ทำเด็กได้สู่ทีมชาติไทยที่3คน นะครับที่มาจากโรงเรียนเทศบาล1แล้วก็ไปแข่งอันดับเอเชียนเกมได้เหรียญทองด้วยแล้วก็ได้ ซีเกมนะครับอันนี้เป็นแรงบันดาลแล้วก็สุดท้ายเนี่ยผมก็ได้ เหนือชื่อเป็น ผู้สอนเด่นของประเทศไทยมาก่อน เพราะเราสร้างทีมชาติไทยช่วงนั้นน่ะทีมชาติไทยที่อยู่ปัตตานีคือ8คนนี้ ที่เยอะที่สุดในบรรดาทุกจังหวัดนะครับก็เด็ก8คนนี้ก็ได้เหรียญทองได้เหรียญทองเอเชียนเกมชิงแชมป์โลกแล้วก็ซีเกมนะครับก็ทำให้เรารู้สึกว่า สิ่งที่เราเด็กที่ไม่มีโอกาสเนี่ยก็มีโอกาสเด็กก็ได้เงินของแชมป์โลก1 ล้านบาทได้ซื้อรถยนต์ ได้พาพ่อแม่ไปเมกะ แล้วก็ซื้อที่ แล้วก็เรารู้สึกว่าเราโอกาสที่เราให้เด็กเนี่ยมันเหมือนว่า เด็กจะไม่มีอะไรเลยก็เหมือนเราเมื่อก่อนไม่มีอะไรเลยแต่เด็กตอนเนี้ยก็จะมีที่ภูมิใจก็ครูเอมกุบาฮาคนหนึ่ง ก็เป็นนักกีฬา ปัญจแต่ผมตั้งแต่ป.5 ป.6 ก็ตอนนี้ก็ได้บรรจุคนนี้พิเศษเหมือนกัน ก็เป็น ครูพละเหมือนกัน นะครับก็ทำให้เรารู้สึกว่า สิ่งที่เราทำไปอ่ะเหมือนเราเมื่อก่อนละ มันยากเหลือเกินสมัครงานอ่ะผมได้ใช้โควต้าทีมชาติไทยไปสอบอ่ะไม่เคยติดเลย เพราะเขาจะใช้เส้น ของคนที่มีเส้นอ่ะผมได้อันดับ2ตลอดเลย พอไปแข่งไปสมัครงานที่กกท.เราก็ได้อันดับ2เราใช้โควต้าทีมชาติไทย เราก็เลยงงว่าทำไมเราได้อันดับ2เขาบอกว่า เราแพ้เรื่องของ เส้น อันนี้เป็นแรงบันดาลผมว่าเราทำไงให้เด็กมีความสามารถในการจะต่อยอดในการเรียนหนังสือ อย่างเช่นเด็กเรียนเทศบาล1 ม.3 สามารถเรียนฟรีได้ ไปต่อระดับเรียนกีฬาได้คือฟรีถ้าจบม.6 ก็สามารถต่อพละ โดยการใช้โควต้าเรียนฟรีโดยผู้ปกครองไม่ต้องเสียตังค์บาทเลย ก็อันนี้เป็นเหมือนว่าเราทำให้เด็ก ได้สิ่งที่เขาไม่ต้องมาผู้ปกครองเดือดร้อนเรื่องจ่ายตังค์ นะครับอันนี้เป็นที่สิ่งที่เราต้องการอยากให้เด็ก มีอะไรก็เรียก เหมือนเด็กที่ไม่มีอะไรเลยนะครับก็ทำให้เด็กได้การเรียนหนังสือได้ดีขึ้นนะครับพอเด็กพอจบมาแล้วเนี่ย ก็ทุกคนได้งานหมด นะครับพอเรารู้สึกว่าเด็กคนนี้ที่เราทำเนี่ย มีคุณภาพที่ดีขึ้นครับผม
เชิญครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมครูธรรมนูญนะ
ครับ
ก็ <clears throat>